นวดนวดนวดให้พ่อ โอ้ย
เจ้าเดิน
สุดยอดเลยครับ ไปตกปลามาแล้วก็
ข้อความ
มีแมวนวดให้ครับผม
บอกเลิกผ่านมือถือ
โอ้ย เอาเลย โอ้ย มีความสุขหลาย
มาใหม่ ตั้งเงื่อนไข ห้ามเราพบกัน
โอ้ย ละนวดใจจังซี่ เทิงได้ฟังเพลงเทิงแมวนวด โอ้ย โอเคครับ สุดยอดครับ
เก็บไว้จะเดินทางฝัน
นุลัดท่งครับ ลัดท่งลัดท่ามาหาตีเบ็ด พู้นนะครับ เบิ่งเอาโลดครับ ขึ้นโคก ขึ้นดงไปทั่วทีปทั่วแดนนี่นะ นุลัดท่ง
ว่าไปทางลัดหรือทางขึ้นทางตรงอย่างเดียว
นุลัดท่งครับ
แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย ใหญ่ ใหญ่แท้ดอกนี้ ใหญ่แท้ โอ้ย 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 โอ้ย